อ่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งเซตสำหรับ Beta Tester 4.7 รอบนี้ มันจะมีเซตซิกมาต้าลูกหลงมาอีกหนึ่งเซตนะครับที่มันจะสามารถทำได้ มันเป็นลูกเล่นพิเศษที่สามารถทำได้สำหรับใครที่ติดตามตัวข่าว beta ของ 4.7 เนาะเดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูนะฮะว่าตัว White Comment จะทำ damage ยังไงนะครับ skill ที่เราจะใช้นะฮะจะเป็นซิกมาต้าที่จะเข้าใหม่ใน patch 4.7 นะครับพร้อมกับอาวุธเก่า 1 ชิ้นนะครับตัวที่เราใช้ก็คือโปโตตัวนี้นะครับ skill เด่นของมันก็คือ cooldown เป็น0นะครับแล้วก็ใช้ SP 18 หน่วย ความเสียหายก็คือจะความเสียหายกายภาพเป็นเส้นตรงนะครับตัวนี้ซิกมาต้าจะเป็นเซตใหม่กับเซตซิกฟีดผสมกันนะครับ skill ที่เราจะใช้ของเซตนี้นะครับก็คือซิกฟีดเราจะใช้ skill SP ของ skill วุฒลดลง 26% ไอ้25%นะครับหลังจากการใช้ความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนซิกมาต้าเราใช้ 2 ชิ้นก็คือ cooldown ลดลง 30%หลังจากใช้ skill วุฒทั้งทีมความเสียหายเพิ่มขึ้น 10%นะครับชิ้นนี้แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งความเร็วในการโจมตีเพิ่ม 15% skill วุฒทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 65%เซต sup ที่เราจะใช้นะฮะตัว HOS นะฮะ full sup นะครับซิกมาต้าแล้วก็ skill วุฒพร้อมนะฮะ
无论前路艰险如何，
แล้วก็ท่านจูกัสนะฮะ skill แล้วก็ซิกมาต้าพร้อมนะครับเซตนี้จะเป็นเซตเก่าๆนะฮะเอาไว้เล่นได้สำหรับใครที่แบบอยากหาเซตแปลกๆเล่นนะฮะ
我都会在你身边。
ก็ลองดูเซตนี้เป็นหนึ่งในเซตที่แนะนำก่อนเริ่มต้นนะฮะเราขอเตรียม
由我出马，保证万无一失。
buff จูกัสก่อน ไปลุย
是我习惯的节奏，这连热身。可爆！太虚之握，准备好了，可别抢了本小姐的风头。
ดอกละ 63,000 ต่อนัดนะครับเคียน่าสาย damage เดนนี้มันใช้ได้กับตัวอื่นก็ใช้ได้ ถ้าคุณเอาเซตนี้ไปใส่อะเซตนี้จุดเป้าหมายเด่นๆของเราคือทำ damage จาก skill อาวุธนะครับ skill อาวุธมันจะทำ damage สูงมาก แล้วก็เราสามารถใช้ได้เยอะมาก
看本小姐大展拳脚！
ถ้าเก็บ SP ได้สัก100เนี่ยบอกเลยว่ายิงกันเพลินๆอ่ะ มันจะเป็นเซตที่รีด damage จากการเล่น skill อาวุธนะฮะของเคียน่าบอกเลยว่าถ้าใครสนใจก็ลองเปิดหาเซตนี้มาเล่นดูนะครับโอเคเซตประมาณนี้ อันนี้เป็นเซตนอกตารางเฉยๆว่าแบบไว้มันทำได้เป็นเซตแปลกๆที่สามารถทำได้อีกเซตหนึ่งนะเพิ่มเติม แล้วใครที่จะไป adapt ใช้กับเซตอื่นก็สามารถทำได้นะ ก็ลองหาดูนะจ๊ะ